สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ และยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่ผมส่งให้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกด้วย Interstellar Group ถอนไวได้เงินทันทีเพียง 2 นาทีทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีนะครับประเภทบัญชีแบบ free swap ด้วยถ้าใครสนใจ Line ID อยู่ที่ด้านล่างแล้วแอดไปติดต่อสอบถามกับโบรกเกอร์โดยตรงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สหรัฐอเมริกาเร่งผลักดันงบประมาณชั่วคราวนะครับเพื่อช่วยให้หน่วยงานของรัฐบาลนั้นสามารถหลีกเลี่ยงการปิดการดำเนินงานหรือว่า shutdown ได้ทันกำหนดเส้นตายในวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายนนี้ นายไมค์ จอห์นสันประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ได้นำเสนอร่างงบประมาณการใช้จ่ายในด้านต่างๆ แต่ข้อเสนอดังกล่าวนั้นไม่รวมไปถึงการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติม เพื่อช่วยเหลือยูเครนและอิสราเอล โดยนายจอห์นสันคาดว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้น จะผ่านร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะครับนักลงทุน ก่อนที่จะถูกส่งให้วุฒิสภาพิจารณาเป็นลำดับต่อไป การเสนอร่างงบประมาณการใช้จ่ายของนายจอห์นสันมีขึ้นเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นหลังจากที่ Moody's ประกาศลดแนวโน้มการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของรัฐบาลสหรัฐ สู่เชิงลบจากระดับของเดิมมีเสถียรภาพเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ โดยคาดการณ์ว่าการขาดดุลการคลังของสหรัฐนั้นจะยังคงอยู่ในระดับที่สูงมาก และจะทำให้ความสามารถในการชำระหนี้ลดลงอย่างมาก อย่างไรก็ดีครับ Moody's นั้นยังคงตรึงอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้ระยะยาว รวมถึงตราสารหนี้ไม่ด้อยสิทธิ์และไม่มีประกันของรัฐบาลสหรัฐไว้ที่ระดับ Triple A ทั้งนี้นะครับสภาคองเกรสนั้นจะต้องผ่านร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวนะครับเพื่อส่งให้ประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไปภายในเที่ยงคืนของวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายนนี้ตามเวลาสหรัฐ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้พนักงานของรัฐบาลกลางนับแสนคนต้องถูกสั่งหยุดงาน โดยไม่ได้รับค่าจ้างและป้องกันไม่ให้งานด้านการบริการต้องหยุดชะงักลงไปเป็นวงกว้าง ตั้งแต่งานบริการนะครับการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจต่างๆ ไปจนถึงบริการสิทธิประโยชน์ด้านอาหารให้กับประชาชนครับทุกท่านนี่เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามาขอบคุณครับ